เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FCMobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามก็เข้ามาว่าตลาดนักเตะราคาจะขึ้นอีกไหมนะฮะช่วงนี้ควรจะซื้อหรือว่าขายนะครับผมหรือว่าจะดอง M ไว้ก่อนดีนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้เลยนะจะได้ไปประกอบการตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับผมส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประหยัดไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยนะฮะส่วนทางด้านของ Star Pass เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมวิเคราะห์ตลาดในช่วงนี้นะฮะส่วนทางด้านของไอตัวจัดอันดับเนี่ยผมก็จะจัดเนาะทุกวันที่ สิบห้า กับวันที่ สามสิบ นะครับผมนะอันนี้ก็คือรู้โดยทั่วกันเนาะ อ่ะเรามาถึงหัวข้อตลาดในวันนี้กันดีกว่านะครับผมที่เพื่อนๆสอบถามก็เข้ามาว่าราคามันจะขึ้นอีกไหมนะฮะแล้วก็ควรซื้อขายในช่วงนี้หรือเปล่า สำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมผมมองว่าซื้อไปเถอะท่านผู้ชมซื้อขายปกติไปเถอะนะครับผมอย่างเช่นไอ้อะยกตัวอย่างนะไอโดอ้วนเนี่ยโรนัลโดอ้วนเนี่ยนะครับผมนะตอนนี้ราคามันจะอยู่ที่หกร้อยล้านนะครับผมนะหกร้อยล้านเนี่ยเวลาราคานักเตะมันขึ้นปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆอย่าไปคิดว่าราคานักเตะมันจะอยู่เท่าเดิมนะ โดอ้วนแม่งพุ่งไปเป็นพันเดี๋ยวรอดูนะครับผมนะโดอ้วนเนี่ยมันจะพุ่งไปเป็นพันคล้ายๆกับนิโควิลเลียมตอนมาใหม่ๆนะผู้ชมนิโควิลเลียมอ่ะมีอ่าคนรับซื้ออยู่พันกว่า M ใช่ไหมพอเวลาผ่านไปนานปุ๊บราคามันก็จะร่วงลงแต่จริงๆมันไม่ควรจะร่วงเท่านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยคือกิจกรรมมันหมดครับผมหลังจากกิจกรรมหมดปุ๊บเนี่ยเงิน M ก็เริ่มหายากพอเงิน M หายากปุ๊บราคา M มันก็เขาเรียกว่าดีดตัวลงนะฮะราคา M มันก็ดีดตัวลงนักเตะแต่ละตัวเนี่ยมันก็เลยถูกลงนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นที่ผมซื้อมาเนาะก็เป็นโกเบลเนี่ยโกเบลผมเพื่อนๆสามารถไปดูในชุมชนได้นะชุมชนของช่องผมอะนะครับผมโกเบลเนี่ยผมซื้อมาตอน สี่ร้อย M เมื่อ ห้า วันก่อนนะฮะประมาณ สี่ห้า วันก่อนซื้อมา สี่ร้อย M ดูปัจจุบันดิโอ้โหฉีกหน้ากูชัดๆแม่งเหลือ สามร้อย M อ่ะผมขาดทุน หนึ่งร้อย M อ่ะแต่ถามว่าซีเรียสขนาดนั้นไหมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นฮะเพราะว่า เป็นช่วงที่อ่า จี เอ็ม มัน เปิดพอดีเนาะเปิดตัวมาพอดีนะฮะ top ห้าสิบ top ห้าร้อยรีแต้มนะครับผมเปิดตัวรีแต้มมาพอดีก็คือได้โกเบลมาเหมือนได้โกเบลมาฟรีอ่ะแล้วก็เปลี่ยนประธานเป้ไปด้วยประธานเป้เนี่ยผมซื้อมาประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ M ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ M ราคาณปัจจุบันเนี่ย เหลือ สี่ร้อยหกสิบอ่ะตีไป สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบโดยประมาณไอตัวนี้ผมก็ขาดทุนอีกแล้ว ผมขาดทุนสองตัวเนี่ยท่านผู้ชม สองร้อย เอ็ม แล้วนะ อันนี้คือไม่นับรวมตัวอื่นนะ คือนับนับรวมแค่ไอตัวที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ย ก็คือโกเบลกับเอ็มบัปเป้สองตัวเนี่ยผมขาดทุนไป สองร้อย เอ็ม นะฮะ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยถามว่ามันลดลงตาม ตามมูลค่าของทีมณปัจจุบันไหมใช่ มันก็ลดลงไปเรื่อยๆ ตามมูลค่าของทีม แต่พอเราซื้อขายอะท่านผู้ชมเราต้องนึกถึงการซื้อขายด้วย อย่างเช่นอองลีสมัยก่อนขายอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่า เอ็ม ใช่ไหม สี่ร้อย ห้าร้อย เอ็ม ปัจจุบันเหลือ สามร้อย เอ็ม พอเราขายอองลีณปัจจุบันอะสามร้อย กว่า เอ็ม อย่างเงี้ยเราไปซื้อเป้อะสมมุตินะเราไปซื้อเอ็มบัปเป้อ่าเอ็มบัปเป้ถาด ซึ่งราคามันก็ต่างกันไม่มากนะครับผมราคามันก็ต่างกันไม่มากใช่ไหมอองลีกับเป้ถาดอะเป้ถาดอาจจะแพงกว่าไปนิดนึงอะไรเงี้ยณอ่าณเวลานั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยนะครับผมณเวลานั้นราคาของเป้ถาดเนี่ยมันก็จะพอๆกันอะนะครับผมเห็นไหมมันก็จะต่างกันไม่มากพอๆทรงๆกันเลยพอๆกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อขายไปเลยฮะซื้อขายปกติไปเลยไม่ต้องไปสนใจว่าราคานักเตะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะอะไรไหมนะครับผม ต่อเมื่อนะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาแบบฉุกละหุกแบบฉุกเฉินอะกิจกรรมแม่งอัปเดตเข้ามาวันพฤหัสปึ้งอัปเดตเข้ามาเลยแจกมัสเคราโน่สองตัวสามตัวอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งเป็นไปได้ยากมากณปัจจุบันนะเป็นไปได้ยากมากกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในครั้งที่แล้วนะฮะที่ราคานักเตะมันสูงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมยูโรสองพันยี่สิบสี่เนาะ เพราะฉะนั้นยูโรสองพันยี่สิบสี่เนี่ยมาสเคราโน่เนี่ย แจกกันประมาณแบบโอ้โหสิบยี่สิบตัวนะครับผมนะขนาด ไอ ดี ไก่ผมอะที่ผมสร้างให้เพื่อนๆดูอ่าณเวลานั้นเนาะประมาณแบบสิบ สิบวันที่แล้วนะครับผมประมาณเก้าวันสิบวันที่แล้วมาสเคราโน่ได้มาประมาณสิบแปดตัวเกือบเกือบยี่สิบตัวถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วไงนะครับผมกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านของ ฮีโร่นะครับผมนะซึ่งแจกมัดเคแค่ตัวเดียวแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยทุกๆวันพฤหัสเนี่ยจะมีการใช้นักเตะเก้าสิบห้าตัวในการแลกมัดเคลาโน่นะครับผมนะเนี่ยจะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถหาได้จากกิจกรรมตรงนี้นะฮะสัปดาห์ละแค่สองตัวเท่านั้นนะฮะ นี่เลยสัปดาห์ละแค่สองตัวเท่านั้นซึ่งถามว่าราคานักเตะมันสมควรที่จะร่วงไหมมันก็สมควรที่จะร่วงฮะเพราะว่ามัดเคลาโน่มันหาได้ยากนะครับผมไอตัวเม็ดแดงไอตัวเม็ดส้มเนี่ยก็จะเริ่มหายากแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตดูว่านักเตะเม็ดแดงนักเตะเม็ดส้มเนี่ยตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะแดงหมดเลยนะครับผมนะอย่างเช่นอ่ะนักเตะที่มันอ่าฮิตฮิตอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนะเนี่ย นักเตะที่มันเป็นทีมชาตินะครับผมนะทีมชาติที่เมื่อก่อนเขา ทยอยแบบแห่ขายกันฟ้าลืมอ่ะอย่างเช่นเดียโก้ดาโลเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะแดงหมดเลยทีเนี้ยเขาก็จะตั้งตั้งสูงสุดหมดเลยนะฮะ ตั้งซะละกู เขาก็จะตั้งสูงสุดกันหมดเลยนะครับผมถามว่าทำไมถึงตั้งสูงสุด เพราะว่ามาร์เคมันหายากนะครับผมมาร์เคหายากเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะช้อนกันละนะฮะถึงช่วงเวลาที่ช้อนกันละ ช่วงเวลาเนี้ยนะครับผมนักเตะราคามันจะทรงๆนี้แหละ มันจะไม่ได้ขึ้นเยอะไปกว่านี้ละ มันอาจจะขึ้นสูงขึ้นประมาณแบบ สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม แล้วมันก็จะลดลงมาประมาณแบบ สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม ประมาณเนี้ยท่านผู้ชม มันจะอยู่ทรงๆนี้หมดเลยนะฮะ ราคานักเตะเนี่ยคือมันจะทรงๆนี้ประมาณนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังหานักเตะเม็ดแดงเม็ดส้มณปัจจุบันนะ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำการซื้อเลย ซึ่งตอนนี้มันยังราคาถูกอยู่ยังสามารถซื้อได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่านานๆไปแล้วเนี่ยผมมองว่าโอ้โหซื้อยากแล้วครับผม ผมว่าซื้อยากละเนี่ยอย่างเช่นไอตัว คานาวาโลนะครับผมคานาวาโลเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าราคาเม็ดเทามันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ราคาเม็ดแดงมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับผมสมัยก่อนนะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ราคาคือถูกมากเพราะมัดเคมันหาได้ง่าย แล้วก็เม็ดแดงไปเม็ดส้มเนี่ยคือราคาจะห่างกันแค่ประมาณแบบ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม อ่ะคือเพิ่มจากอ่าเม็ดแดงมาประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม คือได้เม็ดส้มเลยสมัยก่อนนะประมาณแบบเดือนที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ณปัจจุบันคือไม่ได้แล้วนะฮะห่างกันไปแบบเป็นร้อย เอ็ม เลยเพราะว่าใช้มัดเคค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็มัดเคเนี่ยหาได้ยากด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะหามัดเคจริงๆก็ต้องเติมครับผมเนี่ยมันจะมีทางด้านของแพ็ค อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมเพชรแดงนะมันจะได้มัดเคมาสองตัว แล้วก็หรือว่าจะใช้ทางด้านของแต้มนะฮะหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยก็จะได้มัดเคมาสองตัวเช่นกัน ซึ่งมันจะหาได้ยากนะครับผมราคานักเตะณปัจจุบันผมบอกเลยว่าไม่มีทางขึ้น ถึงแม้ว่าขึ้นก็ขึ้นไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม ณ ปัจจุบันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะรอเนี่ยก็คือรอได้นะฮะรอได้แต่ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่กิจกรรมมันจะอัปเดตเข้ามา เพราะปัจจุบันมันเป็น Hall of Legends นะครับผม Hall of Legends เนี่ยมันแจกมัดเคน้อยมาก มันเอานักเตะมาขายเอาง่ายๆคือปัจจุบันมันเอานักเตะใหม่เข้ามาขายนะฮะกิจกรรมพวกแจกมัดเคยังไม่มี เพราะฉะนั้นก็ อย่าอย่าเพิ่งไปหวังตรงนั้นดีกว่านะครับผมนะซื้อได้ให้ซื้อไปก่อนนะฮะซื้อได้ให้ซื้อไปก่อนจับจ่ายใช้สอยกันไปก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาเนาะส่วนทางด้านของตัวละครนะฮะตัวละครในเกมพวกนี้ถามว่ารีบช้อนเวลาเนี้ยควรควรช้อนเลยไหมผมมองว่ายังถามว่าทำไมถึงยังใช่ไหมเพราะว่า มันไม่คุ้มกับราคานะครับผมนะเพราะว่าราคามันยังแรงอยู่ราคายังแรงจนเกินไปต้องรอสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะฮะรอ สองถึงสาม สัปดาห์ให้ราคามันอยู่ตัวก่อนอย่างเช่นวันเดอร์ซาอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวราคามันก็ลงอีกนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งมาวันแรกนะครับผมเดี๋ยวราคาแม่งร่วงอยู่ละเพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนส่วนทางด้านของไอตัวเม็ดแดงเนี่ยราคาก็ยังแรงอยู่เดี๋ยวรอให้มีกิจกรรมแจกมัดเคก่อนก็ได้เพื่อนๆค่อยเปลี่ยนปัจจุบันเนี่ยคือตัวเก่าของเรามันยังสามารถใช้ใช้งานได้ดีอยู่อะยังสามารถแบบว่าเอาลง rank นะครับผมลง rank อ่า ใช้ใช้งานได้อะเอาง่ายๆคือใช้งานได้โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมก็ยังพอถูๆไถๆสู้กับ Hall of Legend ได้อะก็ไม่ต้องขายนะครับผมขายช่วงนี้ยังไงก็ไม่คุ้มถ้าเพื่อนๆจะขายอะแนะนำว่าให้ไปขายช่วงที่มีกิจกรรมแจกมัดเคเยอะๆนะฮะเดี๋ยวขายไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงฮะขนาดโรดี้เนี่ยพวกโรดี้พวกนิโควิลเลียมเนี่ยสมัยก่อนโอ้โหหากันให้ควักครับผม สี่ร้อย เอ็ม นะตอนนี้เห็นไหม เมื่อก่อน สามพัน เอ็ม อ่ะเดี๋ยวนี้เหลือ สี่ร้อย เอ็ม อ่ะราคานี่เทียบเท่ากับเป้เลยนะ เนี่ยดูดิเทียบเท่ากับเป้ร่างนินจาเต่าเลยนะปกติเป้ร่างนินจาเต่านี่ก็คือแบบโอ้โหเทียบกับนิโควิลเลียมนี่คือต้องขายเป้ร่างนินจาเต่าประมาณ สองสาม ตัวถึงจะซื้อนิโควิลเลียมได้อะแต่ปัจจุบันนี่คือขายตัวเดียวปุ๊บนี่คือซื้อได้เลยนะฮะราคามันก็จะอ่าทรงๆประมาณนี้แหละนะครับผมรอให้มันกิจกรรมผ่านสักสองสัปดาห์เนาะ สองสาม สัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวมันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วก็แจกมัดเคนะฮะรอได้ก็ให้รอไปก่อนส่วนใครที่จะจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้นะครับผมซื้อไปเลยไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวราคาจะร่วงราคาจะตกนะฮะเราเน้นใช้งานเราไม่ได้แบบว่าเน้นแบบแบบ ซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้เก็งกำไรยังไงแม่งขาดทุนยับอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า อี เอ มันจะเอากิจกรรมอะไรอ่าอัปเดตเข้ามาเนาะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับผมสงสัยเรื่องไหนหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยได้เนาะอันไหนผมรู้เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับผมอันไหนที่ผมไม่รู้เดี๋ยว <laughs> ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้จนกว่าจะรู้อยู่ดีนั่นแหละนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม